สวัสดีครับ อ่าเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ ไม่ทราบว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรารอให้มีผู้คนเข้ามาดูก่อนเนาะ วันนี้เราจะมาดริฟกาแฟกินกันนะครับผม นี่เครื่องดริฟกาแฟเรา ทันสมัยนะครับผม
แต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตาย
ฮอนเด้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการดริฟกาแฟนะครับ ให้ ให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นะครับ โอ้ยร้อน ฮ้อนอีหลีพี่น้อง สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะสอนวิธีการดริฟกาแฟนะครับผม กาแฟที่เราใช้วันนี้เป็นของยี่ห้อนี้นะครับ ก็ ส่วนตัวจะชอบนะครับ เป็น เป็นบอลคาเฟ่นะครับผมเป็นบอลคาเฟ่นะครับผม เป็นบอลคาเฟ่อ่า ตัวนี้จะเป็น เป็นกาแฟคั่วบดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นจะเป็นอ่า เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน เป็นรสกลมกล่อมนะครับผมเป็น เป็นบอลคาเฟ่นะครับผมตัวนี้ มาเลยนะเดือน อันนี้อันนี้เราจะผสมกันนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นลาเต้นะครับผมเป็นลาเต้แบบแบบรสนุ่มๆกลมกล่อมนะครับผม
ปล่อยตัวเธอกลืนน้ำลายกับคำร้ายที่กล่าวไว้
สวัสดีครับโอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยว ขี่รถมาคันว่าคุ้มนั่น ขี่รถมาคันว่าคุ้มนั่นโอ้ยนอ สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาชมเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนการดริฟกาแฟแบบง่ายๆที่บ้านนะครับ อ่ามีอุปกรณ์ บางท่านบอกว่าเราไม่มีอุปกรณ์เราจะทำยังไงนะครับผมก็ง่ายๆครับ คุณวิ่งไปซื้อกระดาษกรองชานะครับผมที่ร้านยี่สิบบาทก็ได้นะครับผมแล้วเราก็มาใส่กับแก้วนะครับผมกระดาษกรองชาเดี๋ยวเราจะสอนวิธีทำทำนะครับ อ่า หาก่อนพี่น้อง นี่นะครับ สมมติว่าอันนี้เป็นกระดาษกรองชานะครับเราก็มาพับให้มันเป็นกรวยนะครับผมเป็นกรวยอย่างนี้ แล้วก็ พอเป็นกรวยเราก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับผมเป็นกรวยเราก็ใส่ไปอย่างนี้เราก็ตักกาแฟลงไปแล้วเราก็ค่อยๆเอาน้ำร้อนนะครับกาน้ำร้อนวนน้ำร้อนลงไปนะครับจนกว่าเราจะพอใจนะครับผมแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเราก็เอาอันนี้ออกแล้วก็ชงทานได้เลยนะครับผมโอ้ยฮอน พี่น้องนะครับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการ อ่าดริปกาแฟนะครับผมอ่าอันดับแรกใครสนใจอยากชิมก็มาเลยนะครับมาชิมได้นะครับผมเราแจกฟรีนะครับผมวันนี้เราจะใช้เป็นอ่ากาแฟคั่วบดสำเร็จรูปของบอลคาเฟ่นะครับผมของบอลกาแฟนะครับตัวนี้จะเป็นลาเต้นะครับ ตัวนี้จะเป็นลาเต้ระดับการคั่วก็จะเป็นอ่อนแบบปานกลางรสนุ่มกลมกล่อมนะครับผมตัวนี้ นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวจะเป็นเอสเปรสโซ่นะครับผมเอสเปรสโซ่ตัวนี้จะรสชาติเข้มข้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาผสมกันนะครับผมเราจะมาผสมกันนะครับผมอันดับแรกนะครับผมเราก็ใส่น้ำก่อนวิธีเครื่องของเรานี้ ก็จะมีระดับบอกเลยว่าเราต้องการกี่ถ้วยนะครับผมจะมีตั้งแต่สิบ อ่า สิบถ้วยแปดถ้วยหกถ้วยสี่ถ้วยสองถ้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะทำสักสักสี่ถ้วยนะครับผมให้ทุกท่านได้ชิมกันนะครับผม แล้วก็ใครอยากเข้ามาก็มาได้เดี๋ยวเราแจกฟรีนะครับผมวันนี้ นะครับ อ่าอันดับแรกเราก็ใส่น้ำไปเลยเราก็เปิดฝานะครับน้ำเปล่านะครับใส่ไปเลยครับผมแล้วเราก็ดู ขีดที่เขากำหนดไว้นะครับ ใส่ไปเลย ตัวนี้ได้สองแก้วแล้วนะครับ เราก็ใส่ไปอีกนะครับผม สี่แก้วแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับ จะมีใครมาหาเราไหมนะ จะมีใครมาหาบอ นะครับเดี๋ยวเราเอาสักสี่แก้วก่อนแล้วทีนี้เราก็เติมกาแฟลงไปนะครับผมง่ายมากเครื่องเครื่องชงกาแฟตัวนี้นะครับเราก็เติมกาแฟลงไปนะครับในปริมาณ นี่ใส่ลงไปตามใจชอบนะครับไม่มีกำหนดมาตรฐานนะครับว่าเราจะต้องใส่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผม เราก็เติมกาแฟลงไปเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับชวนเพื่อนเข้ามาดูเยอะๆนะครับตัวนี้เราสอนฟรีนะครับผม ใส่ลงไปเลย นะครับ จากนั้น จากนั้นจากนั้นเราก็ปิดฝานะครับผมปิดฝาลงไป แล้วก็กดสวิตช์นะครับผม สวิตช์เออสวิตช์อยู่ตรงนี้ กดสวิตช์นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีการอ่า วิธีการไหลวิธีการไหลของกาแฟนะครับผมว่ามันจะมีความหนืด หรือ รสชาติกาแฟจะมีความละเอียดอ่อนขนาดไหนนี่เรากดสวิตช์แล้วนะครับเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับเครื่องกำลังออนอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมตอนนี้สอนแบบนี้เลยเห็นกันไหมน้อพี่น้องเห็นบอ นี่เราสอนกันสดๆเลยนะครับไม่มีคิดค่าสอนนะครับผม อยากแบ่งปันนะครับสำหรับท่านที่อ่าไม่มี ไม่อยากอยากทานกาแฟร้อนๆที่บ้านแต่แบบว่าจะเอาอุปกรณ์อะไรมา ดัดแปลงนะครับผม วิธีง่ายๆเรามีกาน้ำร้อนอยู่บ้านนะครับเราก็เอามาใช้ได้ไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อเครื่องที่ราคาแพงนะครับผม สำหรับท่านที่เป็นคอกาแฟนี่นะครับกาแฟเริ่มหยดแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆ นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆนะครับกาแฟเริ่มหยดแล้ว เห็นไหมเห็นไหม นี่นะครับ กาแฟเริ่มหยดแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขออภัย ทางนี้แหละมันน่าจะดีกว่าเห็นไหมเอ่ย เห็นกันไหมครับทำไมเหมือนกล้องผมมัวมัว อ๋อมันเป็นที่แก้วนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่ะ ให้เห็นกันชัดๆไปเลย นะครับอันนี้คือกาแฟกำลังออกนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชงกันนะครับ วันนี้เราจะสอนชงอ่าอเมริกาโน่นะครับผมโดยการใส่น้ำผึ้งนะครับ นี่นะครับมีน้ำผึ้งอยู่ที่บ้านก็สามารถใช้ได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะสอนอเมริกาโน่น้ำผึ้งนะครับผมเห็นไหมเอ่ยเห็นเห็นกาแฟมันกำลังไหลลงมายังครับตัวนี้นะครับผม
ชอบเวลาที่เธอยิ้ม ฉันน่ารักสวย
ง่ายๆนะครับผมหอมกาแฟมาก ยั่วยวนมาก วันนี้เราสอนเป็นอเมริกาโน่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยว รอเพื่อนมาก่อนพอดีจะมีเพื่อนมาจากทางไกลนะครับผมจะมาหา เดี๋ยวผมจะมีอีกสูตรหนึ่ง จะให้ให้เพื่อนได้ชิมว่า น้ำส้มบวกกาแฟบวก โซดา นะครับจะเป็นรสชาติยังไงนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับเดี๋ยววันนี้ช่วงเช้าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเป็นอเมริกาโน่ อ่าเสิร์ฟด้วยน้ำผึ้งนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวเรารอให้กาแฟ ไหลให้หมดก่อนนะครับตัวนี้อร่อยมาก หอมกลิ่นกาแฟมากเลยครับ นี่นะครับแก้วชงเราเดี๋ยวเราชงตรงนี้เลยชงให้เห็นเลยเพราะว่า มันจะได้ง่าย ชอบหวานมากก็ใส่เยอะหวานน้อยก็ใส่น้อยอันนี้เราเราเป็นน้ำผึ้งแบบเอามาสาธิตให้ทุกท่านดูนะครับ เราก็จะใส่ประมาณครึ่งครึ่งแก้วของตัวนี้ นะครับเราจะใส่ครึ่งแก้วของตัวนี้ นะครับ
ลมลงแรงแรง แล้ว
แล้วเราก็จะใส่กาแฟไปสัก อ่าร้อยหกสิบนะครับผมที่ตรงนี้นะครับ แวะมาชิมได้นะครับแวะมาชิมได้ นี่เครื่องดริปกาแฟเราสมัยใหม่นะครับ ไม่จำเป็นต้อง คือถ้าใครไม่มี ถ้าใครไม่มีเครื่องนะครับ แนะนำแนะนำ ไม่ต้องไปซื้อกาน้ำที่บ้านเรามีนะครับผมพอดีผมบ้านผมไม่มีกาน้ำบ้านผมจะเป็นกาน้ำร้อนนะครับผม มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เราก็ไปซื้อกระดาษชงชามานะครับ แล้วเราก็เอามาใส่อย่างเงี้ยครับ เนี่ย อย่างเงี้ย เอากาแฟใส่ลงไป กาแฟใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เทน้ำร้อนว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 นค่อยๆเทนะครับ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆเท จนว่าเราได้น้ำตามปริมาณที่พอใจแล้วเราก็ไอ้นี่ เราก็เอาออกนะครับผม แล้วก็ไปชงได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชงกัน เดี๋ยวรอให้เครื่องเห็นไหมควันออกเลยพี่น้องที่แซ่บแห้งแซ่บหลาย นะครับ ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกท่าน วันนี้เราก็มีลูกชิ้นปิ้ง มีน้ำพริกกากหมูขายนะครับ แล้วก็มีน้ำพริกลงเรือนะครับผม แล้วก็มีน้ำพริกเผาขาย แล้วก็ปลาย่างกุ้งเสียบนะครับผมมาอุดหนุนกันได้นะครับ เราขายอยู่ที่สามกระปุกร้อยนะครับผม ลูกชิ้นปิ้งเราขายอยู่ที่ไม้ละห้าบาทนะครับผม น้ำจิ้มอร่อยมากขอบอกนะครับ แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ ไปไหนกัน เนี่ยมากินกาแฟชงกาแฟสู่กิน
แต่ความจริงนั้นมันคือความฝัน
เอาเลย เดี๋ยวจะชงกาแฟสู่กิน
ลมลมแรง
โอ้ซื้อมาแล้ว
จะตายไปแต่คงจะ
ไปเลยสั่งมา
ใครที่แอบชอบเธอ
หอมมากนะครับผม
เธอไปแล้วเธอคือของฉันแต่ความจริงนั้นมันคือความฝัน
เสียง นี่แก้วเรานะครับ เราเดี๋ยวเราจะชงให้ดูนะครับผม นี่อุปกรณ์ในการชงของเราไม่ต้องเยอะครับ เอาเท่าที่เรามีนะครับ เราใส่น้ำผึ้งไปเลยครับ เอาต้องเปิดกันนะพี่น้อง ตัวแค่ นี่นะครับ น้ำผึ้งเขามีตัวนี้ด้วย ตัวป้องกันการมันเยิ้มมั้ง นะครับ
JOOX วี ไอ พี แบบครอบครัวมาแล้ว แชร์กันได้ สาม คน เพียงเดือนละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
ใส่ไปเลย
หรือคนละ สี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้น ให้คุณฟังเพลงอย่างอิสระ และไม่มีโฆษณาคั่นสมัครได้แล้วที่ JOOX Application และ
ประมาณนี้นะครับผมน้ำผึ้ง
joox ดอทคอม
แล้วก็ ใส่ลงไป
ไปทำต่อพรบมา
นะ นะครับจากนั้นเราก็ใส่น้ำนะครับผม ให้มันหยุดหยดดีๆก่อน แล้วก็ใส่น้ำกาแฟลงไปนะครับผม ประมาณนี้พอนะครับตอนแรกว่าจะร้อยหกสิบมันจะเยอะไปมันจะไม่อร่อย จากนั้นเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับผม ให้น้ำมันอยู่ที่ร้อยหกสิบนะครับผมนี่ ชงไปเลยครับให้ สะเทือนไปเลย เป็นไงมานิว
และไม่บอกใคร
อือหือ
ให้มันเป็นเรื่องราวจะ
อร่อยมาก เรามีหนูทดลองยามาสองคนเดี๋ยวเราจะให้หนูทดลองยาชิม
เอาไว้ แค่อยากจะขอ
นะ พี่นิวไม่กินนะ
ที่เดิมไม่ต้องเพิ่มเติมให้มันเป็นเรื่องราวไม่เปลี่ยนใจ
ใช่ไหม เดี๋ยวเราหาแก้วก่อนนะครับเรามีเหยื่อมาเราต้องให้เหยื่อเราทาน
ดีเอาไว้
สอน วางเยอะวันวันเนี่ยปะล่ะ
ฮึ
ไม่ได้ไปไหนหรอ
มันไปไหน
ไปหาตังค์เลย
ไป
ไม่หาแค่นั้นอยู่แต่ว่าเขา
ไม่ใช่ไม่ได้
เขาเอาดอก
ไม่ได้จริงๆ
มันน่ะได้แต่ว่าดอกมันแพงมัน
แค่อยากจะขอเก็บ ไว้ ที่เก่าและไม่บอกใคร
นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับผมนี่
นี่
อร่อยมากอันนี้จะไม่หวานนะครับ เพื่อนต้องทานนะครับอุ้ยอยากกินสุนันทามาเลยนี่มีมีคนมาหานี่ นี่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  อันนี้อันนี้เหยื่อของเรานะครับนี่ นี่นี่เหยื่อของเรามาแล้ว นะครับ อ่าดูเลยชิมชิมชิม เป็นไง ไม่ใช่คอกาแฟรู้เออมันต้องหวานมันแต่อันนี้มันจะเป็นแบบเพื่อสุขภาพ ใส่น้ำผึ้งอย่างเดียว
เหรอ
เออ เป็นยังไง ถ้าหวานมันเดี๋ยวเรา นะครับอันนี้ไม่ใช่คอกาแฟแต่ก็ต้องโดนบังคับให้กินนะครับ มันจะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเขาเรียกกาแฟดริปมันจะไม่มีใส่อะไรเลยก็คือมีแค่อันนี้อย่างเดียว
อ่า
เออ
ก็พูดง่ายๆเหมือนโอเลี้ยงอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่แต่มันจะหอมน้ำผึ้งแต่น้ำผึ้งเขาจะใช้น้ำผึ้งอีกยี่ห้อหนึ่งเขาไม่ใช่อันนี้ แต่เซเว่นมันมีแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผม